มาว่ากันที่ลายไซเคิลกันกับเจทีเบห้าร้อย
โอ้โห
ไปแล้วดูมาดูเด็กเล่นลายไซเคิลกันมั่งมา
ขึ้นมานะเสื้อสีเหลืองๆทีมงานเจ้าสำราญอีกหรือเปล่าครับพี่เหี่ยว
เฮ้ยเฮ้ยเราบอกสองแปดกูนะไม่ใช่แล้ว
มาอีกแล้วตอนนี้หมายเลขสิบบอกฟีฟ่าชาเบจริงๆฉันอยากจะได้โอท็อปมั่งฉันอยากจะได้มั่งในเมื่ออาทิตย์กดไปแล้วสองรุ่นอาทิตย์ก็อยากได้
ก็เปลี่ยนกันมั่งสิก็เปลี่ยนกันมั่งสิ
เออ แต่ฟีฟ่าบอกว่าแหมจะทำฉันได้ยังไงลายไซเคิลมันเป็นทางของฉันนะ
เฮ้ยมีน้ำตาไหลอีกอ่ะห้ามมีนะเว้ยน้ำตาไม่ไหลนะเว้ย
เอ อ แหม แหมพี่โอ่งมาเลยครับแหม
มากันแล้วตอนนี้ฟีฟ่าชาเบจริงๆลูกเจ้าโอท็อปลูกเจ้าโอท็อปและมาแล้วจะถึงเส้นชัยแล้วด้วยชาเบจริงๆก็ไปแชมป์ประเทศไทยปีสองพันยี่สิบสองเรียบร้อย โอ้โห
พันโทกูพันโทดันก็ไม่ได้พันโท
จบรุ่นนี้แล้วขออนุญาตราดน้ำบางๆแต่ว่าไอ้โค้งต้นไทรนี่ไม่ต้องก็ได้ครับ
ครับได้ไม่เป็นไรครับไม่ค่อยมีจุด
เหลือเหลือไว้โค้งหนึ่ง
โดยเฉพาะทางตรงเฉยๆขอให้เป็นทางตรงดีกว่า
ใช่ ไปกันแล้วครับรุ่นที่แล้วหลังจากที่อกหักเพราะรักตุ๊ดครับหมายเลขสิบฮะชาเตจริงๆตอนนี้อาทิตย์ก็จะขึ้นถึงที่หนึ่งเข้ามาได้ด้วยอันดับที่สามอยู่ครับช่วยลำครับอันดับที่สี่
โอ้โห
สิทธิพงษ์ชอบสิทธิพงษ์ชอบเชื่อมอยู่ที่ห้าที่สี่ผมยังไม่แน่ใจครับเราขอมาดูชัดๆที่สี่นี่น่าจะเป็นธนกิจลูกบำรุงโชกุนหรือเปล่า
โอ
ใช่เลยค้รับคุณพ่อให้โอท็อปมาด้วยแต่โอท็อปอ้าวเรียบร้อยแล้วแต่ตัวเล็กตัวน้อยมันเริ่มเล่นท่า
เริ่มเล่นท่าท่ามันเริ่มสวยครับมันไปกันได้ดีเลยทีเดียว แหมนำยาวเลยครับเป็นเจ้าฟีฟ่า บอกว่าไม่ปาดน้ำตาแล้วนะ
ใช่ผมไม่ต้องปาดน้ำตากันแล้วสิบอันดับนะครับรถเด่นแล้วแจกสิบอันดับรุ่นนี้เริ่มต้นจากเจเอหมดแล้วเหลือทองรางวัลห้าถ้วยมีสิบ
เออ
เอาแย่ยายเกตแกจะ
เอาเอาเอา
ลงหาเบียร์ในวัดในวา
เอ๊ ฟีฟ่าเราจะโดนรถน็อกรอบหรือมันยังไง
แล้วยังไงตอนแปดผมห้อยลงห้อยลงตกไปอยู่ที่สี่แล้วพาทินครับหรือจะต้องเตรียมผ้าเช็ดขี้มูกมันอีกแล้ว
เออ โอ้โหมาเร็วเลยทีเดียวครับใครตามอยู่ครับไม่เหี่ยวครับใครตามฟีฟ่าอยู่แล้ว
โอ้โหแล้วไปโดนท่านด้วยลำนอกจุดที่เลี้ยงถอยออกไปครับไม่ไปยืนบังนักแข่งนะ
เอาแล้วเอาแล้วทีนี้ทำยังไงล่ะทำไงล่ะฟีฟ่าโดนเข้าในไปจะแซงคืนกลับมาได้
โอ้โห
เอาแล้วเอาแล้ว เกมเกมจะเปลี่ยนหรือเปล่าเป็นรอบสุดท้ายรอบสุดท้ายครึ่งรอบสนามแล้วครับพี่หมีเรา
ระวังด้วยพี่ชายหน้าเกตที่ใส่หมวกถอยหน่อยเมื่อกี้ไอเอฟเจ็ดสี่จะชนแล้วให้
โอ้โห ฟีฟ่าฟีฟ่าเอ้ยอย่าปาดน้ำตานะลูกอย่าปาดน้ำตา
มันอยากจะเบรกน้ำตาเหลือเกินอยากจะได้ที่หนึ่งด้วยเพราะว่าน้องน้องได้ holeshot ไปแล้วด้วย
ใช่รับ holeshot แล้วต้องรับถ้วยที่หนึ่งด้วยเขาบอกว่ามันถึงจะสมศักดิ์ศรี
เอากันแล้วตอนนี้แมทธิวทำไงโค้งสุดท้องโค้งสุดท้ายโค้งสุดท้องโค้งสุดท้ายไม่ทัน
เรียบ ไม่ทัน
เรียบร้อยไป
แม่
โอ้โห
บำรุงครับอันดับที่สามฝั่งนี้ครับท่านโอ้นี่ดาว TikTok เลยเนี่ย รองชนะเลิศศิวพัฒน์เสื้อครับ